สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยถ้าพูดถึง K-pop ก็ต้องพูดถึง Blackpink เลย เพราะตอนนี้ก็ได้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญามันกลับมาอีกแล้วนะคะ
ใครที่อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่อสัญญานะ เราจะมาสรุปตั้งแต่แรกเลยค่ะ คือสัญญา เจ็ด ปีของ Blackpink เนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงแล้วในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่จนถึงตอนนี้ทางบริษัทก็ยังไม่ได้บอกว่าสาวๆทั้ง สี่ คนเนี่ยจะต่อสัญญาหรือเปล่า ทั้งๆที่มันผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะคะ คนก็เลยงงว่าอาจจะมีปัญหาภายในกันก็ได้ ทีนี้สำนักข่าวต่างๆ ก็เลยลงข่าวเรื่องนี้เลยค่ะ ว่า LISA รวมถึง Blackpink เนี่ยมีปัญหากับ YG อยู่ โดยเฉพาะ LISA นะคะที่หลายๆ คนลงความเห็นว่าจะไม่ต่อกับ YG แน่นอน แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้นะคะ YG ก็ได้ออกมาประกาศเป็นครั้งแรกว่าสิ่งที่ข่าวต่างๆเนี่ยมันบอกไม่ใช่ความจริง สรุปว่าสิ่งที่เราได้จากประกาศของ YG ครั้งนี้เนี่ยคือ LISA ยังหารืออยู่ ไอ้ข่าวที่บอกว่า LISA จะตัดขาดจาก YG เนี่ยก็คือยังเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เรื่องต่อมาที่หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันคือสมาชิกอีกสามคนล่ะ สรุปว่าทั้งโรเซ่จีซูและเจนนี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm เหมือนกันค่ะ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือตอนเนี้ยทั้ง สี่ คนน่ะยังไม่มีใคร confirm สักคน แต่แฟนคลับหลายคนคาดว่าในคอนเสิร์ตออนไลน์ซึ่งคาดว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ Blackpink นะ คอนครั้งนี้ล่ะค่ะจะเป็นการยืนยันว่าสาวๆจะต่อหรือเปล่า เพราะถ้าบริษัทไม่ออกมาบอกเองสาวๆก็น่าจะอยากบอกแฟนๆนั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือรอต่อไปนะคะ ตอนนี้ทำได้แค่รอเท่านั้น แต่ว่าในระหว่างที่รอเราก็มาดูข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องสัญญา LISA กันดีกว่าค่ะ สัญญาที่ ygentertainment ทำกับ LISA เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะ โห คือเยอะมาก แต่ LISA ก็ปฏิเสธข้อเสนอนั้น ทีนี้หลายคนก็งงว่า เอ๊ะทำไม LISA ถึงจะปฏิเสธล่ะเงินมันก็เยอะอยู่นะ คำตอบก็คือมีบริษัทอื่นที่ให้เงินได้เยอะกว่า YG ค่ะ มีหลายคลิปเลยที่เราเคยทำไว้ก่อนหน้านี้เรื่องเกี่ยวกับที่บริษัทต่างชาติอยากซื้อตัว LISA ไป คือถ้า YG จะไปเทียบเนี่ยก็เรียกได้ว่าเทียบไม่ติดเลยค่ะ ดังนั้นสถานการณ์ในตอนนี้ LISA จะได้เปรียบเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะกว่า ยังไงก็ตามตอนนี้หุ้นของ YG ร่วงลงมาแล้วถึง แปดเปอร์เซ็นต์และถ้า Blackpink ออกจาก YG ไปจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าผลกระทบจะเยอะมากๆเลย เพราะเกิร์ลกรุ๊ปสี่สาวกลุ่มนี้เนี่ยมีผลกำไรให้ YG มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าถ้าออกจากค่ายไปเนี่ยสะเทือนแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเส้นทางเดินของ Blackpink รวมถึง ygentertainment จะเป็นยังไงก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ คิดว่าข้อสรุปทั้งหมดน่าจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้แหละ เพราะไม่งั้นมันจะช้ามากๆเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่อง BewBamTV ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ